ถ้าพร้อมแล้วพบกับการแสดงที่ชื่อว่า เพลงมนรักสิบหมื่นนะครับ
สวัสดีครับพ่อทองก้อน พวกเองมาทำอะไรกันหรือ พวกเรามาสู่ขอแม่ทองกวาว พวกเองไปหาเงินมาสิบหมื่นแล้วค่อยมาคุยกัน
โอ้โห สุดยอดเลยคุณทิว
กี่หมื่นผมก็ขอ
สิบหมื่น
สิบหมื่นก็ขอผมอะ
สุดยอด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาแม่ทองกวา
โอ้โห สุดยอด ผู้ปกครองเต้นได้เลยนะคะ ลุกเต้นได้เลยนะคะ
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเรา
โอ้โห
เสียจนแหลกลาโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับเล่ารานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพ่อตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวงสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้ม
ดูแอบไปลุ้นอยู่ข้าง เวทีนะ
ใช่ค่ะ
รื่นคงคืนลงคอ
แอบยืนบนบันไดเลยค่ะ
คุณพ่อครับผมแย่คุณแม่
ขึ้นมาเต้นแทนเด็กเลยไหมครับ
โอแอนขึ้นมาได้นะคะ
ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคงขายแม่ยายยังอยู่อยากให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา
คุณทิวระวังโดนยิงนะคะน่ะ
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มละรื่นคงคืนลงคอ
พกปืนมาด้วย
พ่อครับผมแย่ แม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทน ไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน กราบลาแล้วคดแยวลาจร ไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยคงขายผมกิน ต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถูกตาย หมดผมขายแม่ยายยังอยู่ อยากให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา
โอ้โห สุดยอดเลยคุณทิว
สุดยอดเลย
เสื้อแดงในเอลดีมากเลยเนี่ยนะเสื้อลายดอก
พวงมาลัยอย่าน้อยหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
เต้นขนาดนี้แล้ว นะฮะ
คุณทิวคะวันนี้เสียโรจจากโลตัสนะคะถูกหวยหนึ่งแสนเขาบอกว่าจะเหมาเลยค่ะ
โอ้โหนะฮะ
จะเหมาพวงมาอ้าวขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จบไปแล้วครับกับการแสดงมนรักสิบ